เปิดตารางการโอนเงินแผนการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดไหน อำเภอไหนได้ ไปเช็ครายละเอียดกันครับ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม นี้ ธกส.เตรียมโอนเงินให้กับเกษตรกรในเขตพื้นที่นี้จำนวน สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ราย คิดเป็นวงเงิน หนึ่งร้อยหกสิบสามล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับสวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข้อมูลแผนการจ่ายเงินโอนเงินเยียวยาเกษตรกรให้กับเกษตรกรในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ซึ่งจะมีการโอนเงินให้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม เกษตรกรเตรียมรอรับเงินได้เลย ซึ่งจะมีการโอนในเขตพื้นที่สาขาของธนาคารธกส.ดังนี้ครับสาขาพหุจังหวัดศรีสะเกษโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คนครับ สาขาภูสิงห์โอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน สองพันห้าสิบสี่ คนครับ สาขากันทรรักษ์โอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า คนครับ สาขากันทรารมโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง คนครับ สาขาขุขันธ์โอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน สองพันหนึ่งร้อยแปด คนครับ สาขาขุนหารโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า คนครับ สาขาถนนพระวิหารโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบสี่ คนครับ สาขาน้ำเกลี้ยงโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม คนครับ สาขาโนนคูนโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คนครับ สาขาเบญจลักษ์โอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คนครับ สาขาปรางกูโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คนครับ สาขาโพสีสุวรรณโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันหกสิบเอ็ด คนครับ สาขาไพรบึงโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คนครับ สาขายางชุมน้อยโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปด คนครับ สาขาราศีสไลโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง คนครับ สาขาวังหินโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คนครับ สาขาศรีรัตนะโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คนครับ สาขาศรีสะเกษโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก คนครับ สาขาห้วยทับทันโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง รายครับ และสาขาอุทุมพรพิสัยโอนเงินให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งพัน สองร้อยหกสิบเก้า คนครับ นี่ก็เป็นข้อมูลแผนการจ่ายเงิน แผนการโอนเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม กับ ยี่สิบ พื้นที่ ยี่สิบ สาขาธกส.ในจังหวัดศรีสะเกษครับ คิดเป็นเกษตรกรที่จะได้รับเงินในวันที่ สิบแปด วันพรุ่งนี้จำนวน สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสาม รายครับ ในวงเงิน หนึ่งร้อยหกสิบสามล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดศรีสะเกษที่จะได้รับเงินโอนในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม ตามแผนการจ่ายเงินเยียวยาของธนาคารธกส.ที่จะโอนให้ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งหากพื้นที่ไหนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับแล้วเงินเข้าแล้วฝากแจ้งข่าวบอกกล่าวให้พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นๆในเขตพื้นที่เดียวกันได้ทราบใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไปกดเงินนำเงินมาใช้จ่ายดูแลครอบครัวกันครับซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้ดีๆที่มีประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ